ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับอยู่ผมช่องทีเล็กครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม SCUM นะครับผม ตอนนี้ก็ ในเซิร์ฟผมก็มีกิจกรรมนะครับ โดยที่แอดมินให้วิ่งจาก Z0 ไปยัง D4 นะฮะค่อนข้างที่จะไกลนะครับวิ่งด้วย ต้องวิ่งอย่างเดียวนะครับเราจะไปทางลัดหรือไปยังไงก็แล้วแต่เราที่เราจะสะดวกเนาะตอนนี้เขากำลัง รออยู่ ตอนนี้เวลาก็อยู่ที่ 1:50 น.นะครับก็คือเวลาสตาร์ท ก็อยู่ที่ 2 ทุ่ม ดูบรรยากาศนะตอนนี้คนก็เริ่มมาแล้ว ก็น่าจะครบแล้วแหละ นะ
แล้วอะไรวะเนี่ย
ก็จะมีประมาณนี้แหละแต่ก็มาไม่หมดนะ
หืม ทำไมท้องเสียบ่อยนะ
ยาเราหรือเปล่า ใครวะ
เสียงดังนะ
ใครวางยาใครให้นะตะกี้
อย่างนี้เลยเหรอ
รออีกประมาณ10 นาทีนะทุกคน เนี่ยตอนนี้มันก็เท่าไหร่เนี่ย
มานะ ไปแล้วเนี่ย
1:50 51แล้ว
ใคร ตายแล้ว
รอ9 นาที
นี่มันเป็นกับดัก
โอ้ดีนะ
เดี๋ยว
แน่
ขยับไก่มาก่อน
ผมพาดูแต่ละคนนะครับ ตอนเขาก็จะมี
ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว
ชุดให้เรานะครับเป็นชุดตัวนี้นะ
ใครจะกินต่อเชิญเลยฮะ
เป็นชุดลายหมากรุกสีแดง
ไอ้ผมขยับออกมาแล้วผมขยับออกมาแล้ว
แล้วก็ ผมได้เตรียมน้ำโค้กไป2ขวดนะแล้วก็ขนมเล็กน้อยระหว่างการวิ่งนะฮะก็จะมีปืนด้วยเอาไว้ยิงซอมบี้นั่นแหละ โอเค ตอนนี้ก็รอเวลาอย่างเดียว คนก็รู้สึกว่าผมก็ว่ามันมาเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเรา ลองหาเพื่อนก่อน เนี่ย คุณวันที่ดีอยู่ไหม
เฮ้ยเราว่าเราตายก่อนไปแน่เลยโอ้มีคน
ฮัลโหล
ท้องเสียตามเราไปติดๆใช่
คุณวันที่ดีอยู่เปล่า
มันต้องใช่แน่ๆต้องมีคนวางยา
ไม่อยู่ครับ
อ้าว คุณทำไมไม่วิ่งกับเขาอะ ฮะ
อ๋อผมไม่ค่อยมีเวลาฮะนั่งดูไลฟ์เอาดีกว่า
โอ้ได้เลย
นั่งดูไลฟ์เราก็ได้นะ
สไลด์มาอยู่ข้างเราก็ได้นะ
เอ้ย
ไม่ว่ากัน
ผมได้ยินเสียงใครไม่รู้แปลกๆคนที่ฝากกางเกงคนไหนนะ ฝากกางเกงขาสั้นอะ
ผม
คุณฝากให้ใครอะ
อ้าวก็มีโอ้กางเกงผู้หญิงมีผู้หญิงกี่คนผู้หญิงคนเดียว
ใช่เหรอ ผมทำมันหายแล้วดิ
ใช่ ให้คุณไปสองตัวคุณหายสองตัวเลยเหรอ
รถผมลงคลองอะ เมื่อวาน
สวัสดีค่ะว่าไงคะ
<laughs> จริงๆนะครับผมรถผมลงคลองนะ
อดเลยอดเลยอดเลย
ว่าไงคะ อ๋อโอ้
เอ้ย
ย น่ารัก
พร้อมจะวิ่งด้วยกันไหม
ไปไหนแล้ววะ
ไปกับผมไหม
เอาอาหารมาล่อเราเหรอไปไหน
เราจะได้ปลอดภัย
ครับ
แล้ววะ
เราต้องจับกลุ่มอ่ะ
มาไปด้วยกันก็ได้
โอ้ยใจร้าย
ไปปะ
เอาไปเป็นกลุ่มเหรอ
ใช่ใช่ไม่งั้น
ของผมนี่ครับโอนเลยครับ
ถ้าเจอซอมบี้อย่างเงี้ย
ขอบคุณกินให้เราใช่ปะเรากินนะแต่
เราจะได้ ร่วมมือกันฆ่าไง
ครับผม
บอกไว้เลยยังไม่ได้กินข้าว
เดี๋ยวรางวัลเราค่อยว่ากัน
กินเลยครับเคยกินแล้ว
พอถึงหน้าเส้นชัยปุ๊บก็
โอเค
ใช่
เรียบร้อย
เย้
ขั้นแรกไปให้ถึงครึ่งทางให้ได้ก่อนผมว่าไม่น่ารอดไปถึง
ได้กินข้าวแล้ว
ผมนักวิ่งอยู่แล้วครับ
หมอครับหมอครับ หมอกลับคลินิกครับหมอ
ผ่าน safe zone ก่อน
ได้เลยครับ
safe zone ฟรีเยอะ
หมอครับกลับคลินิกครับหมอครับ
เราต้องไปหาคนมาเพิ่มเราไปสองคนน่าจะแห้งผมดูทรงแล้ว
<laughs> ผมว่าเกือบแห้งวิ่งมาเนี่ย
ผมบอกไว้ให้ผมว่าจะไปรับวันนั้นน่ะเมื่อวานน่ะคุณไม่บอกคุณไม่มาไง
กว่าผมจะออกมาถ้าเกิดผมมาผมน่าจะลงคลองไปพร้อมกับรถแน่
อ้าวทำไมอะ
<laughs>
เออ <laughs> ใช่ ผมถ่ายฉลามลงเห็นเปล่า
โอ้ ไกลแล้ว ต้องรอฝั่งไหนอะไปฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ฉลับอ๋อ
นั่นแหละ
<laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> ใครเป่าอะไรเนี่ย แล้วเพลงรถใครเปิดไว้เนี่ยไม่ปิด เดี๋ยววางแบตหมดนะฮะ ตอนนี้เขาน่าจะ ใกล้แล้วแหละ
เฮ้ย
เออ นี่คุณ
ใจเย็นใจเย็น
เราคุยกันตั้งนานนี่เรายังไม่รู้จักชื่อกันเลยนะ คุณชื่ออะไร
เอาชื่อในเกมไหมชื่อในเกม
ชื่อในเกมครับ
ผมกิว
อะไรนะกิว กิวดอสันอย่างนี้เหรอ
<laughs> กิวบัสเตอร์กิวบัสเตอร์
คำ โอเคกิวมาสเตอร์ยินดีได้รู้จักครับผม
ยินดีเหมือนกันครับผม
เฮ้ยคนนี้เกินเฟรมครับเนี่ย
<laughs>
ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวผมไปต่อหลังให้
อีกคนนึงครับอีกคนนึง
ใครเป็นเพื่อนเขาอะใน Discord อะโทรถามหน่อย
คุณมอร์นิ่งสตาร์เขาบอกว่าไปเอาข้าวให้เมียก่อน
เฮ้ยไปเคลียร์ข้าวให้เมียก่อนเขาบอก
โอเคไม่เป็นไรให้เขาออกตัวที่หลังก็ได้ครับถ้าเขามาช้าเขาก็ออกตัวช้ากว่าพวกเรานะตอน2 ทุ่มนะเหลือเวลาอีก2 นาทีครับทีเล็กถ่ายรูปหรือยัง
อ่านะทุกคนนะ
แถวหน้าก้มหน่อยครับแถวหน้านั่งยองครับ
เออนั่งยองหน่อยครับ คุณหัวกระต่ายอะ สวยสวยมาก
แตงโมใครอะ
ตรงนี้คนนึง
แตงโมผมครับเอาเลยหนักเกินไม่ไหว
เนี่ยตรงนี้คนนึงนั่งตรงนี้คนนึงได้ไหม สวย
แตงโมตัวท้องเสียเลยนะครับท้องเสียเลยนะครับ
หนักเกินไม่ไหว
จริงฮะ
ไม่เห็นหน้าเลยบางคนอะเดี๋ยว คนถือวิทยุมาตรงนี้ได้เปล่านี่ตรงนี้ตรงป้ายเนี่ย ตรงผมเนี่ยเห็นปะผมกระโดดอยู่ โอ้อย่างสวยนะ โอเคนะครับ3 2โอเคขอบคุณมากครับ เอาล่ะทุกคน น่าจะพร้อมแล้วแหละ
ดูดิผมจะถือวิทยุได้ถึงจนจบไหม
เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเสื้อนะครับผมเป็นเสื้อวิ่งเนาะ
ไม่ได้
ผมเอาใจช่วยผมเอาใจช่วย
จะเอาไปจริงเหรอครับวิทยุนะ
เริ่มนับถอยหลังครับ เริ่มนับถอยหลังหรือยังครับเนี่ย
เฮ้ยเวลาจะเริ่มแล้ว เวลาจะเริ่มแล้วเวลาจะเริ่มแล้ว เอาหนึ่ง หนึ่งหนึ่งอยู่ไหน สตาร์ท สตาร์ท go ไป
ไปครับ
ไปแล้ว เราต้องดูเส้นทางก่อนนะครับว่าเราจะวิ่งทางไหนผมว่าน่าจะตามทางก่อน เฮ้ยคุณอยู่ไหนเนี่ย จังหวะนี้เราต้องไปก่อน
คุณทีเล็ก ผมกำลังตามไปผมเห็นหัวเขาอยู่
ได้ตามมาตามมา เราต้องดูตรวจสอบเวลาวิ่งเราด้วย โอ้คนหน้าผมนะ ผมบอกเลยว่าผมแซงทุกคนนะครับวิ่งผม สุดๆอยู่แล้ว ดูข้างหน้าเดี๋ยวผมจะแซงให้ดูทุกคน เดี๋ยวจะแซงให้ดูนะผมแค่ก็คืออัพวิ่งผมอะเยอะมาก ผีเกิดทุกคนผีเกิด ผีมา <laughs> ผีเกิด เฮ้ยเราต้องไปก่อนเราต้องไปก่อน <laughs> ผีเต็มเลย เราต้องวิ่งไปก่อนนะทุกคน ดูซิว่าเราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า เราต้องพักแล้วนะ รอเวลาเนี้ยเราต้องพัก อยู่สักสามให้มันสัก91ผมถึงจะวิ่งต่อนะ เราไม่ต้องรีบนะ
ไหมครับ สวัสดีครับ
ตั้ม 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 มีรออะไรวะ พี่ไปแล้วน้อง
ไปดีปะ
ตามพี่มาแล้วกัน ตอนนี้ผมไม่อยากเอาที่หนึ่งนะเอาจริงอะ
ทางนี้เนี่ยไม่มีคน
ผมอยากจะสัมภาษณ์ทุกคนเวลาวิ่งด้วย มายังไงก็จะเอาที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวไปลองดูก่อนว่าจะได้หรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่าจะได้แหละ เราเจอหมาหรือเปล่านะคนข้างหน้าเรา มันจะมีหมาเนาะ ต้องวิ่งก่อน ไม่รู้ตอนนี้เขาถึงไหนกันแล้ว ผมว่าน่าจะนานอ่ะอย่างต่ำนี่ชั่วโมงนึงอ่ะ จะถึงง่ายไหมเนี่ย ผมต้องตรงนะครับ ตรงน่าจะดีที่สุด ผมเห็นคนข้างหน้าผมแล้ว เราต้องพักนะทุกคน ไกลมากๆเลย ผมรู้ว่าใครเป็นใครแล้วเนี่ยตอนนี้ สับสนมาก เพราะว่าทางมันไม่ใช่ว่าให้ไปตามเส้นทางเนาะ ผมก็จะมุ่งหน้าไปอย่างนี้แล้วกัน
ขึ้นเขามันช้าแต่ตอนวิ่งลงอ่ะอย่างไวพี่
ก็มีส่วนเนาะ
ใช่ speed ลงไวอยู่
ฮ่าจะถึงง่ายไหม
ที่หนึ่งที่สองนี่เจอละเจอที่หนึ่งที่สองละ
ตั้มวิ่งเร็วเอ้ยเออตั้มวิ่งเร็วเว้ย
นี่ไงเจอคนข้างหน้าผมละ มันตัดข้อ
เอาเลยตั้มห้ามเอิน
ไอ้สองตัวนั่นเข้าบังเกอร์เส้นหนึ่ง
เข้าไปทำอะไรวะ
ทะลุไปฝั่งบังเกอร์
อ๋อ
บังเกอร์เส้นหนึ่ง ท่านนะ
คิดก่อนว่าพี่จะไปเส้น Z1 หรือเปล่าเพราะมันไม่ได้ขึ้นเขาไงตรงนั้นอ่ะ
เส้นหนึ่งอ่ะไอ้สองคนนั่นน่าจะไปบังเกอร์แล้วไปทางเส้นเหลืองเพราะว่า
เออ พี่คิดว่างั้นแหละเพราะว่ามันไม่ขึ้นเขาไง
ผมก็จะไปเส้นเหลืองกับมันนี่แหละ เพราะว่ามันไว
ขึ้นเหลืองไหน
เส้นเหลืองถนนใหญ่อะ
ไปทางบ้านเราเหรอ
ไม่ถนนใหญ่ผ่านโรงงานเส้นหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
แล้วทะลุตีเข้ารถไฟพี่
ใช่
โอเค
ไอ้สองคนนั่นวิ่งคู่กันเมื่อกี้
ไปวิ่งข้างหลังพี่วะ ตามปะ
ผมอยู่หลังพี่เหรอ ผมใส่หมวกกัปตันฮุกนะ
ไม่ใช่
พักก่อนพักก่อน
ไอ้ปืนเอเค
ทีเล็กอันดับหนึ่งว่ะ
เอ้า
ใครนะ
พี่อันดับหนึ่ง
เอ้า
เอ้า
เออไปเลยไปเลยไปเลย
what
ลุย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 
ทีเล็กนำว่ะทีเล็กอันดับหนึ่งว่ะตอนนี้
เอ้าผมเหรอ
ทีเล็กเหรอ
เออรัดมาอันดับหนึ่งเฉยเลยว่ะ
ดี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 
ไปไปไป
เอาเว้ยเอาเว้ยมาถูกทางแล้วเว้ย
ไอ้แหละอันดับ
1 2 3ไปเลย1 2 3ไปเลย
อันดับสองเป็นซูกัสนะกำลังตามหลังมานะครับผมซูกัสนะครับเบนเดอร์นะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย โหได้เท่าไหร่เนี่ย 5 6 7หมื่นเลยนะ
ตามนะครับผม
มันมีอีกคนนั่นน่ะ
คุณเทเลอร์นะครับ
นี่ไงทีเล็กเจอแล้วเนี่ย
มาละ เอาว่ะเอาว่ะ
ตัดขาคู่แข่งเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย
โอ้โหผมอยู่ที่สามว่ะ
เฮ้ยสามก็ยังได้ตังค์
เฮ้ยมีสี่คนเนี่ยวิ่งด้วยกันเนี่ย
ขาดน้ำตาลขาดน้ำตาลกิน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 
ยอดวิ่งตามถนนนี่แหละแจ๋ว
ไม่ขึ้นแล้ว แจ็คนะใช่ไหมรถเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่แล้วพี่อยู่บ้านแล้ว
ตอนนี้สุกัสมาเป็นอันดับ2ทันทีนะครับ
ถูกการ์ดคือใครวะ
กัดไอ้พ่อค้าปืนไง
ไอ้พ่อค้าปืน
นำมาอันดับหนึ่งนะฮะเป็นอันดับ2ทันที
กินแค่นี้พอกินพอให้ตัวเองอยู่รอด
ต่อมาเป็นเบนเดอร์ครับเบนเดอร์
เฮ้ย เราอยู่ที่อันดับหนึ่งเราต้องครองไว้ก่อน
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ครองไว้ก่อน
อย่าให้หลุดอย่าให้หลุด
พี่นอนแล้ว
ไกลมากอ่ะหัวใจผมเต้นตลอดเลยอ่ะ นี่ขนาดแบบช่องเดียวยังไม่สองช่องเดียวยังไม่ผ่านเอาจริงๆอ่ะเอ้ยผ่านแล้วนี่หว่า
ครับผมไม่เป็นไร
มีสลบไหมเนี่ย
<laughs> ตำรวจแซง
โดนเลยนะโดนแซง
<laughs> ตำรวจแซง
ใช่ใช่ผมนี่อยู่ เดี๋ยวไอ้นี่ก็เหนื่อย มันนอนก่อนผมอะ
ต้องนอนก่อนเองอย่าต่ำ10นะน้องไม่งั้นเองจะหายใจแบบขึ้นยาก25พอดี
โอเค
ไม่งั้นก็ห้ามให้มันขึ้นสีแดง
อย่าหักผมมากนะครับ
โดนรีแซงไปแล้วตอนนี้
เดี๋ยวแซงคืนครับ เดี๋ยวแซงคืนเขานอนก่อนผม เขานอนก่อนผมเขานอนก่อนผม
โอเคเขานอนกับผมได้ปะ เฮียต้องลุกแล้วลุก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 
ไอ้นำโด่งเลยว่ะตอนนี้ทีเล็กนะฮะ อันดับหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูปวดเยี่ยวไอ้ตั้ม
ไอ้สัตว์ผมเยี่ยวไปทีนึง
ไอ้สัตว์เอ้ย เร็ว
เดี๋ยวมันก็เยี่ยวพี่เดี๋ยวมันก็เยี่ยวไอ้นั่นน่ะ
วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนโอ้โหไอ้เวนเอ้ย กูลืมเยี่ยวไงตอนออกมา โอ้โหทำที่ไหน มือก่อนเนี่ย สองแล้ว
สงสัยต้องได้ทิ้งไอ้นี่แล้ว
หนักเกินใช่ไหม
อ๋อจริงเหรอ
เราจะไปสะพานเส้นนี้กันนะ
ไหน เนี่ย
เอ้าผมมีคนไปหลายสะพานนี่หว่า
เอ้าเดี๋ยว
มีคนไปสะพานZ1ด้วย
เออเยอะเยอะพี่
เออ
เยอะบอกเลยZ1อะเยอะจัดผมบอกแล้วต้องไปZ1กันเยอะ
สะพานนู้นนะ
ใช่ บ้านเราอะ
โอ้อย่าไปถูกกับสะพานนะแม่งเสียวิ่งไปเลย
ไม่ถูก
ถ้าวิ่งแล้วโดดวิ่งแล้วโดดนี่มันเป็นยังไงวะ
เดือนรถ เอ้ยอันนั้นรถเยอะแต่เรายืนแป๊บเดียวก็ขึ้น
stamina ลดเยอะนะ
แต่ยืนแป๊บเดียวก็ขึ้นมาเท่าเดิม
เอ้ยตั้มที่หนึ่งเอ้ยอ้ำที่หนึ่งเอ้ย <laughs> โอ้โทษครับไอที่หนึ่งอยู่ฮะ
ทิ้งไกลปะ
ซูกัสบีกันมาอยู่
ไม่ไกลนี่หว่า
ซูกัสอยู่ไหนวะพี่
อยู่ตามหลังกูเนี่ย
อยู่ตามหลังอยู่เลยซูกัสอ่ะ
เออ
ซูกัสกับคุงอ่ะ
ไวจังวะ
ซูกัสกับคุงอ่ะคุง
โอ้โหใครคือคุงวะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไอ้เหี้ย FPS กูตกด้วยตอนเนี้ยตั้ม โอ้วิ่งตามกูมาแล้ว
ซูกัสจะแซงได้หรือเปล่า
จะโดนแซงว่ะ เหนื่อยแล้ว สุกัสเหนื่อยแล้ว
เราไปดูกลุ่ม2กันบ้างนะ
กลุ่ม2เข้ามา
สองของเรามีคุณลีนะครับผมลี
ต้องขึ้นสะพานว่ะตั้ม ตรงไม่ได้สัตว์ต้องขึ้นสะพาน
โรมานอฟอยู่ที่3ว่ะพี่
ตั้มอยู่อันดับ4ครับ
ขึ้นสะพานไปเลยพี่
ตั้มอยู่อันดับ4แล้วตั้มนะ
ครับผม
เส้นชัยอยู่ไกลเปล่าวะ
โหพี่
DC
อ่ะ
ฮะ
เหรอครับ
วิ่งไป DC เลย
ใช่โอ้กระตุกกระตุกกระตุกจะเพิ่งเข้า เฮ้ย
ตอนนี้เจมส์บาร์ตันอยู่อันดับ6นะ ต้องสู้แล้วนะฮะต้องหาทางลัดที่ดีนะครับ ไม่เป็นไรยังอีกยาวไกลครับ
วางกับดักตะปูไว้แม่ง
แม่ขอแซงผมไปแล้ว
สุกัสอะไรนะ
เออแสดงว่ามันฮิวไวนะเนี่ยที่มันแซงผมมันฮิวไว
สุกัสอยู่ที่3พี่ไอลีอยู่ที่2
เข้าไปดูสิ
ดีพี่ ไปถ่ายดีครับเข้าไปดู
ตกลงมันเข้า
<laughs>
ไอ้กับบี้กับซูกัสอยู่เนี่ยเขาบอก
ฮะ
ไอ้กับซูกัสเนี่ย ไอ้กับซูกัสบี้บี้กันอยู่
ผมน่าจะแพ้ไม่รู้แพ้หรือเปล่านะเพราะว่าผมนอนอยู่ตอนเนี้ย
เรา
เมืองที่เขากำลังจะขึ้นมามีผีระเบิดอยู่ตัวนึง
ปล่อยเขาเลยครับ
มีผีระเบิดด้วยเหรอ
โชคดี
ตายเถอะขอให้สุกัสตาย
โอ้ถ้าตายนี่ทิ้งห่างแบบซุปเปอร์ห่างอ่ะ
ขาเดี้ยงเถอะ
กัสโดนไล่เว้ย
เหรอ
พี่ดีดีขอให้ขาเดี้ยงพี่
ตอนนี้เหรอ
ไล่เป็นฝูงเลย
คนอะไรที่สองผมแล้วนะใช่ไหม
ใช่
ดีนะผมแหวกออกมาเมื่อกี้
เมื่อกี้เหมือนกับ มีใครไม่รู้ขี่ ATV มาแล้วเสือกวนกับซูกัส ทั้งกลุ่มเลย
สวยไปนะฮะ
ซูกัส
งานงอกคน
น่าจะของเพื่อนในที่สามหรือเปล่าพี่ผมว่าเนี่ย
ใกล้ถึงแล้ว
พี่ต้องมาทุบธงพี่กันนะพี่
ตอนนี้ตรงกลาง CC อยู่นะครับกำลังนอนพักอยู่ เขาตามผมมาเลยหลังๆผมเห็นอยู่เนี่ย
เห็นอยู่ตัวนึงอ่ะ
หรือว่าไอ้ที่ขับรถปะ ไม่น่าใช่
เราจะดูให้
อยาก
โคตรแหลกเลย
เนี่ยผมวาร์ปเนี่ยตอนเนี้ย เขาจัด เอ้า พุกอยู่ไหน เฮ้ยจะถึงแล้ว
47 คน
ตัวนี้แหลกตัวนี้แหลกตัวนี้แหลก
มีคนวิ่งปะ
ตอนนี้แหลก โอ้ทั้งผีทั้งอะไรซอมบี้ไม่รู้เนี่ย เฮียกูจะขอ รูปเข้าเส้นชัยนี่หน่อย
อย่าโดนตบตายนะ
ใช่ไหมที่เล็กเข้าก่อนใช่ไหมใช่ใช่
ความหวังหมู่บ้านเลย
ถ่ายได้ถ่ายไหมเนี่ย
เอาทีนี้เข้าเส้นชัยแล้วเฉยที่หนึ่งเฉย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ทีเล็กเข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
เอ้ย
เย้50,000
เอ้ย
50,000
คนที่สองใครวะ
คนที่สองมายังเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
อันนี้ใครเนี่ย
ซูกัสเปล่า
ไม่ซูกัสก็ลีอ่ะสองคน
ไม่ได้ยินเสียงเขาเลย
เต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อย
โอ้โห รถไฟเจ๋งเว้ย
เอาเรื่องนะครับเอาเรื่อง
มาแล้ว หมู่บ้านเรา
ไม่เข้ามาทางไหนกันวะ
ตามหลังเรามา3-4 คนนะ บางคนไปเส้นทางนึงมันไม่ใช่
โอ้ย
กินน้ำหน่อยครับกินน้ำหน่อย
50,000 SCUM ดอลลาร์นี่ได้ ATV กี่ใครอ่ะเอ้ยได้ ATV 2 คันเหรอ
ATV
25,000
ไม่ ATV คันละเท่าไหร่นะ
25,000
ไม่ใช่ ATV เลยพี่
กระบะ
อ๋อโอเค
มันมี30,000
คุณลีอันดับสอง
ของผมที่คันนึงไป2 คันแล้วหมู่บ้านเราถ้า
อันดับสามครับผม
โอ้ยขอบคุณครับ
เอาเนื้อไปขาย
เหนื่อย
ขายคันใหม่
<laughs> ชุดโคตรหมองเลยตอนนี้ วิ่งจนชุดดำอ่ะ รางวัลแห่งชัยชนะ
เงินรางวัลจะเก็บไปใช้โลกหน้าหรือว่าโลกนี้ครับ
เอาโลกหน้าครับ
โลกหน้าโลกหน้า
โลกหน้าหมดเลยนะโอเคครับผม
ผมจะเก็บไว้ให้คุณ
นะยินดีด้วยนะ
โอเคครับคุณได้สิทธิ์ไปโลกหน้าก่อนเพื่อน
ใช่ใช่ มันยังอยู่ที่เดิม
โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ได้ที่หนึ่งครับอันนี้ผม ที่แรกว่าผมจะไม่เอานะเพราะว่า ผมอยากไปสัมภาษณ์ทุกคนแต่ว่า ไหนๆก็วิ่งแล้วเก็บที่หนึ่งไว้หน่อยเพราะว่ามันจะได้เงินรางวัลต้อง 50,000 นะครับอันดับหนึ่งนะ ก็เผื่อเซิร์ฟรีนะครับจะได้เอาไปใช้ใน อีกเซิร์ฟหนึ่งได้ ถ้ามันรีใหม่นะจะได้เอาไว้ซื้อรถ เมื่อรีนะครับเพราะว่า patch 0.6 จะเข้าแล้ว อีกไม่นานนะทุกคน โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ
ทำอะไรอ่ะ
<chuckles>
อย่าแอบดูดิหลับตา
<laughs>
โอ้โหมีหลบด้วยนะฮะพุ่มไม้ด้วยนะ